สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับ patch note ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับก็ได้มาถึงแล้วนะฮะซึ่ง patch นี้นะครับผมบอกเลยว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับผมอาจจะพูดแค่เป็น point point หัวข้อไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกจริงๆกันตอน stream นั่นเองนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใครยังไม่ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับสำหรับเรื่องแรกของ patch นี้เลยนะครับก็คือโหมดใหม่ที่ชื่อว่า Glory Ladder นั่นแหละเป็นโหมด พี วี อี นะครับเป็น dungeon นะครับให้เราลงแข่งกันเป็น season นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมี dungeon ทั้งหมดประมาณ ห้า ประเภท แล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีประมาณ สิบห้า ชั้นนะครับแล้วก็รายละเอียดการเล่นต่างๆ อันนี้เดี๋ยวทุกคนลองไปศึกษา mechanic ในเกมอีกทีนึงแต่ว่าให้ดูโหมดคร่าวๆนิดนึงนะครับผมว่าในหน้าตาของโหมด Glory Ladder เนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่า Glory Ladder นะครับจะเป็นรูปบันไดแบบนี้ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี dungeon ทั้งหมด ห้า โหมดนั่นเองนะครับผมอ่าห้าดัน ห้า โหมด แล้วก็แต่ละดันคุณก็จะเห็นว่ามันมี สิบห้า ชั้นตามที่เขาบอกนะในการไต่แต่ละชั้นเนี่ยคุณก็จะได้ของรางวัลที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็จะต้องมาแข่งกันทำอันดับนั่นเองนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นตี้ที่หนึ่งนะครับก็สามารถดูได้ว่าใครทำความเสียหายอะไรยังไงไปเท่าไหร่นะครับนี่เป็นอาชีพอะไรยังไงนะครับแล้วก็ของรางวัลก็จะได้เป็นพวกฉายากันไปนะครับตามอันดับเลยนะฮะแต่ว่าของสำคัญก็จะเป็นพวกกุญแจหรือว่าของใหม่ๆพวกนี้ครับเป็นพวกหิน monster นะครับหิน monster พวกนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับมาต่อกันที่หัวข้อต่อไปเลยนะครับก็คือระบบอัปเกรดใหม่ Soul Forge ครับอ่าอันนี้จะเป็นการเอาหิน monster ที่ได้จากระบบเมื่อกี้ Glory Ladder เนี่ยมายัดใส่นะครับผมเพื่อทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งโหมดนี้เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับผมจะยังไม่เจาะลึกมากนะครับทุกคนทราบไว้ว่าระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่เพิ่มค่าพลังตัวละครอีกแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับมันจะมีให้เราอ่าเล่นได้ทั้งหมดสี่ธาตุสี่ skill นะครับผมอ่าแล้วก็ในแต่ละธาตุเราก็จะต้องยัดหิน monster เข้าไปแบบนี้นะครับผมนี่ยัดเข้าไปยัดเข้าไปตามตำแหน่งอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เราจะเตรียมตัวยังไงได้บ้างนะครับเราเตรียมแค่เงินนะครับหรือว่าเพชรไว้เลยนะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยเราจะต้องใช้ในการซื้อกล่องพวกนี้นี่เห็นไหมครับอันนี้ หนึ่งพัน นะครับอันนี้ หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็พวกกุญแจตรงนี้นะครับอ่ากุญแจตรงนี้นะครับเราก็จะต้องมาใช้ ซื้อพวกนี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดใครเป็นสายเปย์แมวนะครับ นี่คุณก็จะสามารถซื้อได้ด้วยตรงนี้ได้ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตของเหล่านี้ก็จะลงมาในกิจกรรมอยู่ดี ถ้าใครไม่รีบมากนัก คุณก็แค่รอมันไปนะครับผมอ่ะโอเค นี่ก็คือ สอง อันแรกที่เรียกได้ว่าเป็นหัวข้อใหญ่ของ patch นี้นะครับ Glory Ladder แล้วก็ระบบใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเพศนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนเพศนะครับเราก็จะสามารถไปซื้อใบเปลี่ยนเพศได้นะครับที่เนียนเบอรี่ช็อปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาคุณจะเห็นว่ามีเป็นใบเปลี่ยนเพศราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน แมวนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนเพศนะครับคุณก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ใช่อาชีพบาดแดนนะครับ แต่ถ้าเป็นบาดแดนคุณจะต้องเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นก่อน ค่อยเปลี่ยนเพศนั่นเองนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนเพศจะมี cooldown เจ็ด วันด้วยนะครับ สมมุติเราผ่ามาแล้วเนี่ยเราไม่ถูกใจเราก็ต้องรอ เจ็ด วันนะครับ เราถึงจะกลับไปร่างเดิมได้นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่อง costume ต่างๆ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เขาจะมีเปลี่ยนให้นะครับตามเพศของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี costume อะไรที่มัน fix เพศไว้อยู่ในจดหมายเนี่ยให้รับก่อนนะครับ ค่อยเปลี่ยนเพศนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะคาอยู่ในจดหมายนั่นเองนะครับ ต่อมาคือแผนที่ใหม่ครับโคโมโดบีชนะครับ อันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ใหม่ๆ ที่จะให้เราเนี่ยได้มาฟาร์มกันนะครับ นี่ผมยืนอยู่แล้วนะครับ ในแผนที่ใหม่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี monster ใหม่ๆ mini boss ใหม่ๆนะครับ มีการ์ดใหม่ๆ ให้เราฟาร์มตรงนี้กันอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวิจัยกันว่าเราควรจะฟาร์มตรงไหนดีนะครับผมอ่าแล้วการ์ดตัวไหนมันแจ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แน่นอนครับว่าก็จะมีการ เอ็ม อาร์ หาตุ๊กตาใหม่ๆนะครับผมก็จะเป็นหมวก สอง ใบนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องของแผนที่ใหม่นะจ๊ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Poring Chest นะครับ Poring Chest ก็จะเข้ากันตั้งแต่วันที่ สิบแปด เลยนะครับ เรียกได้ว่าต่อเนื่องจากบาโฟแปดแปดแปด นะครับ Poring Chest นะครับ รอบนี้เท่าที่ดูของข้างในแล้วนะครับผมถ้าไม่นับเรื่องของแฟชั่นนะ มันก็จะเป็นของเดิมๆนะครับ อ่า พวกกันแตกขนนกอะไรเดิมๆเก่าๆอ่ะ เออ ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีของทำสัตว์ขี่หรือว่าของทำระบบใหม่ไม่มีนะครับผม อ่า นี่ไม่ว่าจะเป็นกล่องทองก็เหมือนกันนะครับ กล่องทองก็จะมียงมียศมีรูปปั้นดีอะไรอยู่เลยนะครับ เนี่ยมันไม่มีรูปปั้น F นะ เท่าที่ดูนะครับ เออ นะ เหมือนจะไม่มีรูปปั้น F นะครับ ก็ ลองตัดสินใจดูว่าจะเปิดดีไหมนะครับ ค่อยดูความสามารถอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าน่าสนใจนะครับ ส่วนของแรกก็จะมีเป็นพวกมงกงมงกุฎพวกนี้ให้เราแลกกันด้วยนะครับ ยศเยศต่างๆนะฮะ โอเค แล้วก็ของเก่าๆอย่างพวกชุด Pop Star หรือว่าชุดเก่าๆของไต้หวัน อันนี้ไม่รู้จะเข้าบ้านเราหรือเปล่า ก็รอลุ้นกันด้วยนะครับ ว่ามันจะมาหรือเปล่านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Wheel of Talos นะครับ Wheel of Talos รอบนี้นะครับ ลองอ่านดูใน patch note แล้วเนี่ยไม่มีสัตว์ขี่อะไรเป็นพิเศษนะ มันก็จะได้เป็นพวกของในการเติบโตเราพวกขนนกเอยเฟืองเอยรูปปั้นหรือว่าที่ทำแบบสัตว์ขี่อะไรทั้งหลายนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น Wishing ใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น Wishing นักฆ่านะครับนี่เป็นชุดนักฆ่าตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็ ผมยังไม่ได้ดูความสามารถเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใกล้ๆอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของการ comeback นะครับของ Focus Summon นั่นเองนะครับ การกลับมาให้เราเปิดนะครับของสัตว์เลี้ยง limited นะครับทั้ง หก ตัวนี้เลยนะครับ ใครอยากเปิดใครอยากจัดก็จัดได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการขายของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ Shopping Season หรือว่าแพ็ควันจันทร์หรือแพ็คเด้งสุดคุ้มที่จะมากันนะครับแบบรัวๆนะครับ ตรงนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงกันเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เด้งกันเกือบทุกวันอยู่แล้วนะฮะอ่ะต่อมาจะเป็น Festival Event ครับ Festival Event ก็วนกิจเดิมๆวนมานะครับ กิจแรกก็จะเป็นกิจตีช่างนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมาตีช่างกันตั้งแต่เที่ยงวนไปเรื่อยๆ ใคร เอ เอฟ เค เอาไว้แล้วก็ได้กล่องก็จัดไปนะครับ กิจต่อมาคือ Guild Gathering นะครับ ก็ช่วยกันในกิลนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ทำ quest ไปนะครับ ให้คะแนนครบก็ได้ของฟรีกันไปนะครับเอ Challenge นะครับ หอคอยก็มีเพิ่มคงเพิ่มของกันไปนะครับ Operation Union นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มแต้มช่วยเหลือนั่นเองนะครับ แล้วก็ Operation Commission ก็เพิ่มตั๋ว Daily นะครับ แล้วก็ Design for Combat จริงๆ ผมคิดว่ามันเอาเข้ามาเป็นระบบหลักของเกมเลยก็ได้นะ ไม่ต้องมาเขียนเป็น Festival Event เพราะว่ามันเพิ่มเวลาฟาร์ม หกสิบ นาที ทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับอ่ะหัวข้อต่อมานะครับก็จะเป็นเนื้อหาการปรับปรุงนั่นเองนะครับผมว่ามีการปรับอะไรบ้างนะครับใน อาร์ โอ รอบนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือการปรับ preset นั่นเองนะครับ preset ของเกมนี้เดิมทีหลายๆอย่างมีแค่สาม preset เขาจะปรับให้เป็นห้า preset เพื่อสะดวกสบายในการเล่นมากขึ้นนะครับข้อสองจะปรับปรุงเรื่องของไอเทมต่างๆนะครับพวกเรื่องน้ำหนักไอเทมถ้าอันไหนเป็นศูนย์หรือหนึ่งอยู่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดอันไหนที่น้ำหนักเกินห้ามันจะปรับลงมาเหลือห้านะครับแล้วก็เพิ่มขีดจำกัดของไอเทมบางอย่างนะครับอย่างเช่นบางอย่างเราอาจจะหนึ่งช่องอาจจะเก็บได้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาก็อาจจะเพิ่มเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรแบบนั้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับเกี่ยวกับเรื่องโซนฟาร์ม วี ไอ พี นั่นเองนะครับก็จะมีการโชว์ ห้า แผนที่ล่าสุดนะครับที่เราเข้าไปฟาร์มนะครับแล้วก็เรื่องของเวลาที่เราขี่สัตว์ขี่ที่มันนั่งได้สองคนแล้วกดเข้าไม่ได้เขาก็จะแก้ไขให้นะครับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มอยู่แล้วตัวละครคุณไม่เคลื่อนไหวหรืออะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายนั่นเองนะครับข้อสี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลใน Moonlit Arena นะครับอันนี้ใครที่เล่นบ่อยๆนะครับลองมาดูว่าอาชีพที่คุณเล่นบ่อยโดนปรับหรือเปล่านะครับอันนี้คือปรับแค่ใน Moonlit Arena นะไม่เกี่ยวกับข้างนอกนะครับผมอ่ะต่อมาครับปรับปรุงเอฟเฟกต์ของ skill เฟืองและคำอธิบายของ debuff บางส่วนนั่นเองนะครับตัว Hyper Bloom ของอาชีพ Blood Dance Class สามนะครับในระหว่างการแปลงร่างจะสามารถปล่อยได้เพียงแค่ Dominant Impulse เท่านั้น ทุกครั้งที่ปล่อย Dominant Impulse จะทำ damage P damage หนึ่งพันสองร้อย ให้กับเป้าหมายที่อยู่รอบๆหนึ่งครั้ง เป็นช่วงเวลาการแปลงร่างสามารถปล่อยได้เพียงแค่ skill Dominant Impulse และ Impulse Domain เท่านั้น ในช่วงเวลาการแปลงร่างเอฟเฟกของ Dominant Impulse หรือว่าระเบิดเนี่ยสามารถอ้างอิง skill Hyper Bloom ได้โดยตรงนะครับผมอันนี้ก็คือน่าจะหมายถึงว่า ปรับให้ Bard Dance เนี่ยสามารถแปลงร่างแล้วก็วางลำโพงไปได้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายของ skill แลกเลือดของ Paladin นะครับผมอ่าคือปรับแค่คำอธิบายนะครับแล้วก็ปรับคำอธิบายของ Deep Freeze นะครับอันนี้ก็น่าจะมาจากพวกอ่า Frozen World หรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็คือแก้ให้คำอธิบายมันอ่านเข้าใจง่ายขึ้นนะครับปรับปรุง Radiant Verdict ของพระนะครับคำอธิบายเหมือนกันนะครับนำทางแสงที่ระยิบระยับอย่างต่อเนื่องทุกวินาทีจะมีการใช้ Holy Power System อันนี้คือสิ่งที่เขาจะปรับอ่าก็คือแค่คำอธิบายเฉยๆนะครับปรับปรุงเอฟเฟกต์คำอธิบายของ Rage Endure นะฮะอันนี้ก็ของนักดาบนะครับแล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายของ Archbishop นะครับปรับปรุงคำอธิบายของ Taurus ใน Nebula Path ที่อ่านแล้วงงๆกันนะครับโดยรวมแล้วมันก็คล้ายๆกับแค่แก้คำอธิบายแหละให้ทุกคนไปอ่านแล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับผมอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับปรุงอื่นๆอีกโคตรเยอะเหมือนกันนะครับข้อหกตรงนี้นะครับปรับปรุงจำนวนจำกัดสูงสุดในการใช้แต่ละสัปดาห์ของขนนกแดงดำแล้วก็ขนนกขาวนะครับอ่าจากตอนแรกนะครับเป็น เก้าเก้าเก้า เนี่ยกลายเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับปรับฟังก์ชันใหม่ของไอเทม War Badge นะครับรีเซ็ตระดับของ Level Medal เมื่อใช้จ่ายไอเทม War Badge หนึ่งชิ้นจะสามารถเลือก Medal เพื่อรีเซ็ตระดับ Level ได้นะครับและ Medal นี้จะถูกคืนค่ากลับสู่สถานะเริ่มต้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับก็คือตอนนี้ Medal นะครับแต่ละอันเห็นไหมแถวบนนะครับคุณสามารถที่จะใช้ War Badge ในการรีเซ็ตได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนี้ปุ๊บเรากดใช้ปั๊บนี่เห็นไหมฮะพลังเราก็จะลดลงแล้วเราก็จะได้แต้มกลับคืนมานั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะสำหรับใครที่แบบว่าเอออัพ Medal ผิดหรือว่ามือใหม่อัพผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็จะมีการปรับฟังก์ชันปรับแต่งชื่อของคลังได้นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้มันก็จะเป็น storage หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมครับอ่าแต่ตอนนี้เราสามารถตั้งชื่อให้คลังได้แล้วนะเออก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เก็บการ์ดอันนี้เก็บหินตีบวกอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มจำนวนแถบไอคอน skill อัตโนมัตินักผจญภัยสามารถกำหนดใช้ skill auto ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็นี่เลยครับเข้ามาที่ การตั้งค่า auto นะครับปกติเราจะใส่ได้แค่ตรงนี้หก skill ใช่ไหมครับอ่าเราจะใส่เพิ่มได้อีกหก skill นั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับก็จะมีการเพิ่มบิวใหม่ของโล่เข้ามานะครับซึ่งโล่ตัวนี้ครับมันจะเน้นการเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม reduction เป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ครับหลังจากที่เราได้รับ heal นะครับค่า Max เอช พี จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วิด้วยนะครับอ่าเนี่ยก็จะเป็นโล่ใหม่ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับมีการปรับปรุงวิธีคำนวณปริมาณเลือด เอ็ม วี พี ซึ่งวิธีการคำนวณนั้นขึ้นอยู่กับเลเวลของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มการแสดง mimic ที่เหลืออยู่ใน Phantom Hunt นะครับเพิ่มภารกิจคำแนะนำในการบอทหลังจากนักผจญภัยเลเวลสามสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มือใหม่ที่เข้ามาเล่นก็จะง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ ปรับปรุงแก้ไขลำดับการ์ด เอ็ม วี พี ในการประมูลทำให้นักผจญภัยสามารถค้นหาการ์ด เอ็ม วี พี ที่ต้องการได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มฟังก์ชันต่อสู้โดยอัตโนมัติตลอดจนปุ่มต่อสู้อัตโนมัติใน a f h e m นะครับ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับ เพิ่มฟังก์ชันตกลงเข้าร่วมทีมโดยอัตโนมัติใน Endless Tower นะครับ เมื่อตั้งทีมเข้าท้าทายสมาชิกที่เข้าร่วมไม่ต้องทำการกดตกลง แล้วก็ อ๋อ ก็คือง่ายๆ คือไม่แบบ เอ เอฟ เค ได้อะเออ เพื่อนสามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงพวก Extreme Challenge ด้วยนะ เออ ก็ดีเหมือนกัน บางทีเพื่อนไม่อยู่ เราก็อยากลากเพื่อนเข้าไปลงให้มันจบๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมถูกใจนะอันนี้นะครับ เมื่อต้องการออกจากการเป็นสมาชิกกิลด์จะมีการเพิ่มหน้าต่างแจ้งเตือนเพื่อยืนยัน สอง ครั้ง นักผจญภัยต้องพิมพ์คำว่า yes ด้วยตัวเองนะครับ จึงจะสามารถออกกิลด์ได้นะครับ มีการปรับปรุงเงื่อนไขของ Intimacy สำหรับไอเทมที่เกี่ยวข้อง เช่น พวก rose chocolate cake หรืออะไรเงี้ยของส่ง gift นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็มีการปรับได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ปรับปรุงเอฟเฟกของสกิล Bond Fade ของพระนะครับ จะมีการแสดงชื่อของเป้าหมาย อันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นพระ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย F วงเอฟเฟกบางอย่างไม่เห็นลิงก์ไม่เห็นไม่รู้ลิงก์ใครนะครับ อันนี้เกมก็ถือว่าแก้มาดีนะครับ ปรับการแสดงแถบความคืบหน้าของคุณลักษณะของพาหนะให้เหมาะสมนะครับ เพิ่มจุดสีแดงแจ้งเตือนการรับรางวัลของเฟย่ามิลเลตนะครับ เออ บางคนลงจบแล้วลืมไปรับของข้างในอีกนะครับ อ่า แล้วก็ปรับปรุงขอบเขตการใช้งานของสกิลวาร์ปแต่งงานนะครับ ปรับปรุงเอฟเฟกต์เสียงสกิลของ Sorcerer Wanderer แล้วก็ Maestro นะครับ เพิ่มการแสดงจำนวนของ guild token ในร้านค้าอันนี้ก็ดีมากนะครับผม เพิ่มประสิทธิภาพการแสดงผลหน้าจอของ rune นะครับ ปรับปรุงคำอธิบายเงื่อนไข auto ใน Field Battle และ Monster Annihilation นะครับ cooldown ในการใช้งานไอเทม Curly Rice หรือว่า Eel Rice Pet ลดลงเหลือ สอง วิ อันนี้ก็คืออาหารสัตว์ที่มันเด้งลงเด้งเลือดอะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการแก้บั๊กที่โคตรเยอะนะครับผม เรียกได้ว่าใครคิดว่าอันไหนบั๊กอยู่นะครับ คุณลองมาไล่หาตรงนี้ได้ว่ามีหรือเปล่านะครับ คือมันเยอะมาก คือมีตั้งแต่แบบยิบยิบย่อยๆ แค่คำอธิบายก็มีนะครับ หรือบางอันที่ปรับนะครับ อย่างเช่นแบบพวกสกิลของ Wanderer ที่ผิดปกติไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆลองมาอ่านดูแล้วกัน เรื่องของบั๊กมันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนประกาศเนื้อหาใหม่ล่วงหน้าตรงนี้นะครับ ผมก็มีระบบ Home กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับ ก็คือระบบบ้านนั่นแหละนะฮะ โอ้โห วุ่นวายกันอีกแล้วนะครับ ต้องมาสร้างบ้านด้วยนะครับ Life Skill กำลังจะถูกนำไปใช้กับระบบ Home หรือระบบบ้านด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ Exploration Season สอง นะครับ ก็คือการสำรวจเกาะแมวซีซั่นที่ สอง นั่นเองนะครับ และนี่ครับกิจกรรม Collab ไอ พี รอบที่ สอง นะฮะ คือ sanrio เพิ่งมา พี่จะเอาอีกอันนึงเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็สุดท้ายที่สยองกันนะครับ ระบบใหม่การอัปเกรดของ feather หรือว่าขนนกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นสรุปทั้งหมดคร่าวๆนะครับของวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมสำหรับใครที่ขี้เกียจจะอ่านแล้วนะครับผมอ่ะเพราะมันค่อนข้างเยอะนะครับก็พูดไว้เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับแต่เดี๋ยวยังไงไว้ผมจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่ stream แล้วกันนะครับเดี๋ยว stream แล้วก็ลุยไปพร้อมๆกันจะได้รู้ลึกถึง detail ต่างๆของ patch note รอบนี้นั่นเองครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะถูกใจเพื่อนๆหรือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ นะครับถ้าชื่นชอบหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกม อาร์ โอ ต่อไปนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของ Ragnarok Origin ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ